ดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์ที่ตรงกับวันจันทร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ ถึงวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ วันเสาร์เขาบอกว่ามีการวางแผนอนาคต วางแผนความมั่นคง เก็บเงินเก็บทอง ให้เป็นที่น่าพอใจ พึงพอใจกับยอดเงินรายได้หรือเงินเก็บที่มีอยู่ และคิดวางแกะการไกล คิดวางแผนอนาคตชีวิตเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ การใช้ชีวิตของสัปดาห์นี้ของคนวันเสาร์ทรงๆเรื่อยๆเรียบง่าย ใช้ชีวิตแบบสบายๆชิลๆไปเรื่อยๆนะคะ หรือไม่รีบเร่งหรือไม่วุ่นวายนั่นเอง คือเรียบง่ายนั่นเองค่ะ และก็พอเพียงด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ผู้หญิงถือดาบให้กับคนวันเสาร์นะคะ ก็แสดงว่าจะมีผู้หญิงที่อาจจะดูวุ่นวาย จู้จี้จุกจิกยุ้มหยิม หรือคุมเข้ม หรือเอาเรื่อง หรือหาเรื่อง หรือมีปัญหากับเรานะคะ ในสัปดาห์นี้ ในเรื่องของการงานของคนวันเสาร์นะคะ ในสัปดาห์นี้ก็เรียกว่า ทรงๆเรื่อยๆ มีมาเรื่อยๆ หรือถ้าคนที่ทำงานประจำก็เรียกว่าก็ทำไปเรื่อยๆเป็นวันๆปกติที่เคยทำอยู่ ถ้าคนมีธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะมีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆประปรายนะคะ แต่ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ แล้วก็เหมือนจะมีผู้หญิงคุมเข้ม หรือบริหาร หรือจัดการจัดแจงเกี่ยวกับเรื่องของการงานให้กับเราด้วยในสัปดาห์นี้ ส่วนการเงินก็พึงพอใจกับการเงินที่ได้มานะคะ ถึงแม้ว่างานจะทรงๆอยู่ก็ตาม แต่ก็มีผู้หญิงถือดาบในการเงินให้กับเรา ก็คือจะมีผู้หญิงคุมเข้ม หรือมีบทบาท หรือมีอำนาจ มีอิทธิพลกับการเงินให้กับเรา หรือบางคนก็อาจจะหมายถึงผู้หญิงสร้างปัญหาการเงินให้กับเราก็ได้นะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ ความรักคนมีคู่คนรักก็จะมีบทบาทมีอิทธิพลกับเรา เราจะให้ความเกรงใจหรือเขามีอำนาจเหนือเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเรื่องของการงานหรือการเงินก็ตาม ส่วนคน โสด ตอนคนโสดในช่วงนี้คำพูดของเราอาจจะไม่ค่อยน่าชื่นชม หรือน่าเข้าหาสักเท่าไหร่ มันก็หมายถึงเราอาจจะดูแรงคนข้างๆ หรือคนทั่วไปก็เลยไม่กล้าเข้าหาเรานั่นเองนะคะ คนโสด สุขภาพในช่วงนี้ให้ระมัดระวังคำพูดหรืออารมณ์หรือความคิดที่ดูจะร้อนแรงไปนิดนึงนะคะ ในสัปดาห์นี้ โชคลาภจะได้จากต้นไม้มงคล จะได้จากผู้หญิงแรง ผู้หญิงพูดแรงพูดตรง เลขให้โชคคือเลข 7 ค่ะ